เจ็ด สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนโลก หนึ่ง การปฏิวัติอุตสาหกรรม เปลี่ยนโลกจากเกษตรกรรมมาเป็นอุตสาหกรรมใช้เครื่องจักรแทนแรงงาน คนเกิดโรงงานเมืองใหญ่ และเศรษฐกิจโลกที่โตแบบก้าวกระโดด สอง การคิดค้นอินเทอร์เน็ต ทำให้คนทั้งโลกเชื่อมต่อกันทันทีทุกการทำงานการเรียนการค้าขาย และความสัมพันธ์เปลี่ยนไปหมด สาม การค้นพบไฟฟ้า ทำให้เกิดเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ เช่น ไฟฟ้าส่องสว่างการคมนาคม การสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สี่ การปฏิวัติทางการแพทย์ เช่น วัคซีน ช่วยยืดอายุมนุษย์ลดการตายจากโรคร้าย สร้างความมั่นใจให้คนกล้าเดินทางและอยู่ร่วมกันในสังคมขนาดใหญ่ ห้า การเดินทางสู่อวกาศ เปิดโลกทัศน์ใหม่มนุษย์มองไปนอกโลกเกิดเทคโนโลยีดาวเทียมระบบ จี พี เอส และแรงบันดาลใจให้วิทยาศาสตร์ก้าวไกล หก การกำเนิดสมาร์ทโฟน รวมทุกอย่างในมือเดียว เปลี่ยนวิธีสื่อสารการทำงานไลฟ์สไตล์ และเปิดโลกการตลาดใหม่ทั้งหมด เจ็ด โซเชียลมีเดีย ทำให้ทุกคนเป็นผู้สร้างเนื้อหาได้เองปลุกกระแสทางสังคม สร้างการตลาดยุคใหม่ และทำให้โลกกลายเป็นหมู่บ้านเดียวกัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดส่งของขวัญ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเรานะ